ตำบลคำผง เดิมขึ้นอยู่ในพื้นที่เขตการปกครองของอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เมื่อปี พุทธศักราช 2538 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศยกฐานะการปกครองออกจากตำบลหนองหลวง ขึ้นเป็นตำบลคำผง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ และได้แยกออกมาจากพื้นที่การปกครองของอำเภอรัตนบุรี มาขึ้นกับพื้นที่การปกครองของอำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2540 โดยมีอาณาเขต ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลหนองหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ ทิศใต้ติดต่อกับตำบลกระออม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลตาโกน อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลโนน อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ ตำบลคำผง ประกอบด้วย 12 หมู่บ้าน ดังนี้ หมู่ที่ 1 บ้านคำผง หมู่ที่ 2 บ้านโนนดู่ หมู่ที่ 3 บ้านม่วง หมู่ที่ 4 บ้านนาพืช หมู่ที่ 5 บ้านคำผง หมู่ที่ 6 บ้านพราหมณ์ หมู่ที่ 7 บ้านเซียงซิน หมู่ที่ 8 บ้านนาแก่น หมู่ที่ 9 บ้านหนองตาด หมู่ที่ 10 บ้านน้อยขะยูง หมู่ที่ 11 บ้านยางชุม และหมู่ที่ 12 บ้านอีแฮด แนวทางการพัฒนาตำบลสารสนเทศต้นแบบ ด้วยกรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดการดำเนินงานจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามแผนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนมาตั้งแต่ปี 2555 โดยมุ่งเน้นให้หมู่บ้านชุมชนได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีการดำเนินงานภายใต้กรอบการดำเนินงานการจัดทำโครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และขั้นตอนการดำเนินงาน ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนด้วยกัน ได้แก่ 1. การร่วมสร้างความเข้าใจ 2. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 3. การร่วมกำหนดความต้องการร่วมกัน 4. การร่วมกันพัฒนาสารสนเทศ และ 5. ร่วมเผยแพร่และบำรุงรักษา โดยมีการดำเนินงานผ่านคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ ตำบลคำผง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำผงเป็นหัวหน้าคณะทำงาน และพัฒนากรประจำตำบลคำผงเป็นคณะทำงานและเลขานุการ โดยมีการแต่งตั้งตามคำสั่งอำเภอโนนนารายณ์ที่ 329/2566 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 โดยคณะทำงานได้มีการจัดประชุมเพื่อใช้ประโยชน์จากข้อมูล โดยมีการนำข้อมูลและเครื่องมือเพื่อการพัฒนาชุมชนมาใช้ในการประชุมดังกล่าว ซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูลจปฐ. ข้อมูลกชช.2 ค ข้อมูล TPMap Logbook แผนชุมชน และเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ คณะทำงานได้เลือกเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูล ได้แก่ การจัดเวทีประชาคมเพื่อทำแผนและทบทวนแผนเดิม โดยมีการวิเคราะห์ จัดทำ SWOT และการใช้โปรแกรม CIA ที่นำข้อมูลจปฐ.และกชช.2 ค และข้อมูลจากส่วนอื่น ๆ มาวิเคราะห์ศักยภาพของตำบล การใช้เครื่องมือ CIA ในการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน จะประกอบไปด้วยข้อมูล 3 ส่วน ได้แก่ 1. ข้อมูลจปฐ. 2. ข้อมูลกชช.2 ค และ 3. ข้อมูลอื่น ๆ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้จากการทำแผน จากการจัดเวทีประชาคม วิเคราะห์ข้อมูลชุมชนด้วยโปรแกรม CIA นั้น จะต้องมีการวิเคราะห์เป็นรายหมู่บ้าน ไล่ระดับจนไปถึงเป็นภาพรวมของตำบล เพื่อให้ทราบปัญหาในทุกมิติ โดยผลสรุปการวิเคราะห์ข้อมูลปัญหาของตำบลคำผงโดยใช้โปรแกรม CIA รายหมู่บ้าน พบว่าจำนวนหมู่บ้านที่ประสบปัญหาเรียงลำดับจากมากไปน้อยมีดังนี้ อันดับที่ 1 ปัญหาด้านการแก้ปัญหาความยากจน จำนวน 10 หมู่บ้าน ลำดับที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชุมชน จำนวน 1 หมู่บ้าน และ 3 ด้านการจัดการทุนชุมชน จำนวน 1 หมู่บ้าน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนด้วยโปรแกรม CIA ระดับตำบล พบว่าตำบลคำผง มีปัญหาความรุนแรงอันดับ 1 ได้แก่ การแก้ไขปัญหาความยากจน ปัญหารุนแรงลำดับ 2 ได้แก่ การบริหารจัดการชุมชน ปัญหารุนแรงอันดับ 3 ได้แก่ การจัดการทุนชุมชน ปัญหารุนแรงอันดับ 4 ได้แก่ การพัฒนาอาชีพ และปัญหารุนแรงอันดับ 5 ได้แก่ การจัดการความเสี่ยงชุมชน เมื่อทราบประเด็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขดำเนินการในพื้นที่ตำบลคำผงแล้ว ก็จะมีการดำเนินงานผ่านทีมตำบลในการขับเคลื่อนบูรณาการร่วมกับส่วนราชการอื่น ๆ ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จากผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตำบลคำผงได้คัดเลือกประเด็นพัฒนาคุณภาพชีวิต ได้แก่ การพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ โดยมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาต่าง ๆ อาทิ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร การลดรายจ่ายในครัวเรือน และการสร้างอาชีพในชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ยั่งยืน สามารถสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี พึ่งพาตนเองได้ และนำไปสู่การพัฒนาเป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบต่อไป สำหรับโครงการในการดำเนินการการแก้ปัญหา เป็นโครงการสงเคราะห์ครอบครัวผู้ยากไร้ที่ตกเกณฑ์จปฐ. TPMAP และครัวเรือนเปราะบาง มีการดำเนินการในส่วนของการเยี่ยมเยียนผู้ตกเกณฑ์ และการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ โครงการฝึกอาชีพต่างๆ ให้กับครัวเรือน และประชาชนทั่วไปในตำบลคำผง องค์การบริหารส่วนตำบลคำผง ได้ดำเนินการสำรวจรวบรวมและบันทึกข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น จัดการฐานข้อมูลท้องถิ่นและนำฐานข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์และพัฒนา โดยได้มีการนำพืชสมุนไพรที่ได้จากการรวบรวมอนุรักษ์มาดำเนินการส่งเสริมในเรื่องของการจัดทำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสมุนไพร และส่งเสริมการประกอบอาชีพจากสมุนไพร องค์การบริหารส่วนตำบลคำผง ได้ดำเนินการสำรวจรวบรวมและบันทึกข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น จัดการฐานข้อมูลท้องถิ่นและนำฐานข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์และพัฒนา